ครับ คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการสอนในการ แก้ไขชื่อแล้วก็เปลี่ยนรูปภาพในโปรไฟล์ Skype ของเรานะครับ ขั้นตอนแรกให้เราเปิดโปรแกรม Skype ขึ้นมาครับแล้วก็ ลงชื่อเขาใช้ จะ มีหน้าต่างเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ขั้นตอนแรกในการแก้ไขชื่อให้เรานำเมาส์ไปคลิกตรง ชื่อโปรไฟล์ของเรา แล้วก็มันจะเด้งมาเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้เราคลิก เข้าไปในชื่อของเราครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อ ตามที่เราต้องการนะครับ พอเปลี่ยนเสร็จ คลิกถูกเลยนะครับ จะเป็นการเปลี่ยนชื่อสำเร็จแล้วนะครับ ครับผมกับการเปลี่ยนรูปภาพ โปรไฟล์ของเรานะครับ ให้เรานำเมาส์ไปคลิกที่เปลี่ยนรูปภาพ แล้วก็เรียกดูนะครับ รูปภาพตามที่เราเก็บไว้ กล่องที่เราเก็บไว้นะครับ แล้วก็ปรับ ขนาดที่เราต้องการว่าจะให้รูปภาพเป็นยังไง เล็กใหญ่ ถ้าพอใจแล้วก็ใช้รูปภาพนี้เลยครับ รูปภาพก็จะเปลี่ยน มาเป็นรูปภาพที่เราต้องการครับ ครับผมสำหรับคลิปการ แก้ไขชื่อกับเปลี่ยนรูปภาพ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ